เมื่อไหร่ที่ผู้นำควรใช้ AI ในการสื่อสาร สวัสดีค่ะ โค้ชฟ้าหมุยนะคะ ในฐานะผู้นำระดับสูง คำพูดของคุณมีความสำคัญมาก แม้ว่า AI สร้างข้อความ Generative AI จะเลียนแบบสไตล์การสื่อสารของคุณได้ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณควรจะใช้มันกับทุกข้อความ นี่คือวิธีการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีนี้อย่างชาญฉลาด 1. ความโปร่งใสในการใช้ AI ถ้าพนักงานรู้ว่าคุณใช้ AI โดยไม่บอก อาจทำให้ความเชื่อใจลดลง สื่อสารให้ชัดเจนว่าคุณใช้เครื่องมือ AI สร้างข้อความอย่างไร และเมื่อไหร่ ชี้แจงว่าอะไรที่ยอมรับได้ ข้อมูลอะไรที่ใช้ฝึกบอทและคุณจัดการกับข้อมูลที่ละเอียดอ่อนอย่างไร เป็นผู้นำที่ดีโดยทำเป็นตัวอย่างและปฏิบัติตามแนวทางของบริษัท 2. ใช้ AI สำหรับข้อความที่ไม่ใช่เรื่องส่วนตัว AI ทำงานได้ดีที่สุดสำหรับการเขียนที่เป็นทางการ เช่น บันทึกกลยุทธ์ strategy memos จดหมายถึงผู้ถือหุ้น หรือคำถามที่พบบ่อย FAQ หลีกเลี่ยงการใช้ AI สำหรับข้อความส่วนตัว หรือข้อความที่ต้องการความไว้เนื้อเชื่อใจสูง พนักงานที่คุ้นเคยกับน้ำเสียงของคุณจะสังเกตความแตกต่างได้ และอาจส่งผลเสียได้ หากพวกเขารู้สึกว่าการสื่อสารของคุณไม่จริงใจ และข้อ 3 ตรวจสอบและตรวจทานข้อมูลเสมอ อย่าส่งข้อความที่ร่างโดย AI ออกไปโดยไม่แก้ไขก่อนเด็ดขาด เครื่องมือเหล่านี้อาจให้ข้อมูลผิดพลาด ใช้ศัพท์เฉพาะมากเกินไป หรือพลาดน้ำเสียงที่คุณต้องการ ตรวจสอบและแก้ไขอย่างรอบคอบ โดยเฉพาะสำหรับเนื้อหาที่มีความสำคัญสูง หรือมีความซับซ้อน การให้คนอื่นช่วยตรวจสอบอีกครั้ง จะช่วยให้มั่นใจได้ว่า ข้อความของคุณสื่อสารออกไปได้ตามที่ตั้งใจ เทคนิคที่กล่าวมาทั้ง 3 ข้อ จะช่วยให้การใช้ AI ของคุณเพื่อการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ และเป็นประโยชน์ต่อองค์กรอย่างแน่นอนค่ะ บทความข้างต้นย่อและจัดแปลงจาก Why CEOs Should Think Twice Before Using AI to Write Messages ในนิตยสาร Harvard Business Review ฉบับเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน 2025